สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูแล้วก็ช่อง My Love เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ก่อนจะไปพูดข่าวสารนะคะ วันนี้จะมาย้อนความสมัยตอนวัยเด็กนะคะ เรียนประถมกันอยู่เนาะ มีหลายหลายคนนะคะ ในโรงเรียนแต่ละคนความสามารถของคนเรามันไม่เท่ากันใช่ไหมคะทุกคน บางคนเขาเรียนเก่งความสามารถเขามีเยอะนะคะ เวลาจะจบประถมเนี่ยเขาก็สอบผ่านกันทุกคนค่ะ บางคนนะคะ ถ้าขี้เกียจเรียนหน่อยนะคะ มักจะลอกข้อคือลอกข้อสอบเพื่อน หรือกลางหน่อยก็เฮ้ยทำข้อสอบให้ทำการบ้านให้หน่อยติทำข้อสอบให้หน่อยติ เพื่อนกลัวก็เลยต้องทำข้อสอบหรือว่าทำการบ้านให้เพื่อนคนนั้น เพราะว่าความกลัวเพื่อน เพื่อนก็ใช้ เอตัวเองว่า เราเป็นอย่างง้นอย่างนี้ เธอต้องยอมเรานะ ประมาณนั้นแหละค่ะนะคะ ทุกคนเพื่อนก็เลยยอมทำการบ้านให้ พอเพื่อนทำการบ้านให้หรือว่าทำข้อสอบให้เนี่ย ตัวเองก็จะสมองไม่ค่อยดีนะคะ ก็เพราะไม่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 ได้ใส่ใจเรียนนี่แหละค่ะ ก็คือให้แต่เขาทำการบ้านให้ ให้แต่เพื่อนนะคะทำ ไอ้ลอกข้อสอบเพื่อนนะคะ เวลาครูเผลอเนาะ กว่าจะจบได้นะคะ บางคนก็ต้องไก่ตัวหนึ่งนะคะ ไข่ โหลหนึ่งเอามาแลกออกกันนะคะ นั่นคือสมัยเรียนกันนะนะคะ ในคลิปนี้ก็เลยจะมาย้อนพูดถึงข่าวสารที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะเนาะ เราจะเห็นแต่นะคะ การเลือกตั้งผ่านไปแล้วใช่ไหมคะทุกคน ทุกคนก็เข้าไปทำหน้าที่ของตัวเอง แต่ทุกวันนี้ที่เราเห็นนะคะ ก็คือแทนที่จะทำงานเพื่อช่วยเหลือปากท้องของประชาชน ตอนนี้วุ่นวายอยู่แต่การร่างนะคะนิโทษนิรโทษกรรมใครบางคนหลายๆคนนี้แหละค่ะที่ออกไปทำผิดกฎหมาย ก็จะสารวนอยู่แต่กับการร่างแก้กฎหมาย นินิรโทษกรรมให้กับนะคะ คนที่ออกไปทำผิดกฎหมายนี่แหละค่ะ คือไม่เห็นทำอะไรกันวันๆมีแต่ข่าวไอ้เรื่องนี้แหละ ไอ้เดี๋ยวคนโน้นร่างสิบสี่ข้อ เดี๋ยวคนนี้ร่าง จะเอาให้ตัวเองพ้นผิดกันทุกคนนะ ทำอะไรผิดหัดยอมรับผิดกันบ้าง แล้วประชาชนที่เขาทำผิดเล็กๆน้อยๆแต่ต้องไปติดคุกด้วยอะนะคะ เขาก็ยังรับโทษ แต่นักการเมืองหลายๆคนเนี่ย เวลาตัวเองทำผิดเนี่ยจะไม่ยอมรับโทษกันเลยเนาะนะคะ ไม่ยอมรับโทษไม่อยากจะเข้า รับโทษในสิ่งที่ตัวเองทำผิดเนี่ยนะคะ ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดในสิ่งที่ตัวเองทำผิดข้อกฎหมาย ข้อกฎหมายมันมี แต่รู้ทั้งรู้ออกไปทำผิดข้อกฎหมาย ไม่โทษตัวเอง โทษข้อกฎหมายที่มันผิด ต้องไปแก้ให้ได้ ต้องไป ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่บอกนะคะ ให้มีร่างนิรโทษกรรมคนทำผิด นะคะ คดีมหนึ่งหนึ่งสองด้วย คิดดูมหนึ่งหนึ่งสองนี้มันคือความมั่นคงของประเทศไทย แต่คนกลุ่มนี้กลับอยากจะเรียกร้องเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นข้อกล่าวหาที่ตัวเองออกไปทำ สังคมไทยเรามองนะคะทุกคน ประชาชนทุกคนทำผิดติดคุก แต่นักการเมืองทำผิดไม่ยอมติดคุกเนี่ยแล้วประชาชนคนทั่วไปเนี่ยรู้สึกยังไง ไหนบอกความเท่าเทียมกัน ไหนบอกเรียกร้องความเท่าเทียมกันสมัยนี้ไม่เห็นแล้วความเท่าเทียมที่เรียกร้องน่ะ ฉันทำผิดคนอื่นติดคุกไปแล้ว ฉันไม่อยากจะติดนะฉันจะมาร่าง กฎหมายนิรโทษกรรมในสิ่งที่ฉันทำผิดมันถูกต้องไหมล่ะทุกคนที่เป็นประชาชนทั่วไปเนี่ย ทั้งๆที่รู้ทั้งรู้อยู่ว่า มหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะคะ ไม่เคยทำร้ายใคร ฉันเนี่ย ไม่เคยเดือดร้อนกับอีมหนึ่งหนึ่งสองเลย เพราะฉันไม่เคยไปละเมิดไม่เคยไปดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาร้าย จะไปผิดข้อกฎหมายนั้นได้อย่างไรรู้ทั้งรู้อยู่ว่ากฎหมายเขาเขียนอย่างนี้แต่ออกไปละเมิดกันน่ะหัดยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำบ้าง มาถึงอีกคนนะคะ ไอ้วัฒนธรรมของเราประเพณีของเราเนี่ยอย่างสงกรานต์เนี่ยนะคะ มันเป็น จารีตประเพณีมาตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์สมัยโบราณโบราณแล้ว มายุคนี้สมัยนี้ฝรั่งเขาเห็น จารีตประเพณีวัฒนธรรมของเรามันสวยงาม พอเขาได้มาสัมผัสเขาชื่นชอบ มันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปในตัวของมันอยู่แล้วไม่ต้องไปผลักดันไม่ต้องไป อะไรมันมากนะคะ มันเป็นของมันอยู่แล้วซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยคือคนไหนที่เขาเคยมาเที่ยวเมืองไทยเขาได้สัมผัสสงกรานต์บ้านเราเนี่ย มันมีความหลากหลายมันมีความสนุกสนานมันมี ความร่าเริง สังคมไทยเราเป็นสังคมที่มีความสุขพอเขาได้มาสัมผัส เขาก็บอกต่อๆต่อๆกันไปมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของมันในตัวอยู่แล้วด้วยวัฒนธรรมประเพณีของประเทศไทยนี่แหละ อะไรที่มันมากเกินไปมันก็ทำให้เบื่อจะผลักดันอะไรไปเป็นเดือนให้เล่นน้ำเนี่ย เอาเอาเวลานั้นไปทำมาหากินดีกว่าไหม นะคะ โอ้ยคิดได้แค่นี้เนาะนะคะ เนี่ย อะไรอะไรเนี่ยนะคะเวลาเรา My Love เจ ไม่ได้เก่งไม่ได้ อะไรมากมายคือไม่มีความรู้หรอกค่ะแต่เรามองดูการกระทำนะคะ ถ้า รู้ว่าสิ่งไหนที่มันมีอยู่แล้ว เราโอเคนะคะ อนุรักษ์ไว้ สานต่อ สานต่อสิ่งที่มีอยู่ แค่วันที่เรามีสงกรานต์ทุกวันนี้ นะคะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าหรือสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าก็ว่าไปถึงวันที่ยี่สิบ วันไหลของจังหวัดต่างๆเนี่ย อันนั้นมันก็คือดีพอพอดีอยู่แล้ว นะคะ ไม่มากไม่มายอาทิตย์สองอาทิตย์ถือว่าสุดยอดแล้ว อะไรที่มันมากไป อะไรที่มันเกินไป มันไม่มีความพอดี มันก็ไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์หรอกนะคะ มันการเป็นการผลักดันอะไรที่แบบ ไร้สาระอะ เอาส่วนนั้นไปทำมาหากินดีกว่าเนาะนะคะ เพราะทุกคนต้องทำมาหากิน จะสาดน้ำกันทั้งเดือนเอาเวลาไหนทำมาหากินนะคะ เอาเวลาไหนล่ะ นะคะทำมาหากินกัน ให้ตัวเองชีวิตตัวเองดีขึ้นไม่ดีกว่าเหรอนะคะ แค่อาทิตย์สองอาทิตย์ก็สุดยอดแล้วสำหรับสงกรานต์บ้านเราตามประเพณี จะไปบอกให้ประเทศเอ้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ต้องจัดสงกรานต์วันนั้น ต้องจัดสงกรานต์วันนี้ ประเพณีไทยของเราก็คือสิบสาม สิบสี่เนี่ยคือสองวันคือวันมหาสงกรานต์คือวันประเพณี ปีใหม่ไทยเรานะคะ หลังจากนั้นก็คือชดเชยสิบห้าหรือสิบสองก็ว่ากันไปนะคะ หรือ แล้วแต่ นะคะ คือมันวัฒนธรรมของเราอยู่แล้ว แค่นี้มันก็ สุดยอดของสุดยอดของคนไทยเราแล้วค่ะ ไม่ต้องไปดันอะไรให้มาก ทุกคนเขารู้ทั่วโลกแล้วว่าสงกรานต์ประเพณีไทยเนี่ยวันไหน สงกรานต์ของไทยเนี่ยทุกคนต่างเดินทางกันมาเพื่อเล่นน้ำที่สงกรานต์บ้านเรานั่นแหละค่ะ นะคะ คลิปนี้พูดประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็อยากนะคะให้คนที่รู้ว่าตัวเองทำผิด ก็ควรจะได้รับโทษในสิ่งที่ตัวเองทำ เพราะรู้ต้องรู้ว่าข้อกฎหมายข้อนั้นมันผิดข้อกฎหมาย ยังอยากจะออกไปทำ ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองออกไปทำ เพราะประชาชนส่วนมากเขาไม่ได้เดือดร้อนกับมหนึ่งหนึ่งสอง เพราะเขาไม่คิดจะทำผิดข้อกฎหมาย เขาจึงไม่เดือดร้อน คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ